วันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงานห้าปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะ รู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
ลูกค้ารายใหญ่ ไอคอนสยาม ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะห้าปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่หกอะไรเงี้ยเลยรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
ก็เล่นใหญ่มากๆครับ งานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าเออเล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไงอ่ะ
ใหญ่มาก
ดูชุดก็รู้
ใหญ่ยังไง
ฮะ
ดูชุดก็รู้
ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย
ก็รู้
สบายสบาย
สบายๆครับผมก็ ดีใจครับที่ไอคอนสยามเดินทางมาถึง ห้า ปีแล้วครับผมก็ขอให้ห้างไอคอนสยามเนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอด
มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับ ก็จริง ๆ แบบนอกจากแบบเหมือนจริง ๆ มันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริง ๆ แบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาด้วย
อ่ะฝากหน่อยฮะห้าปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบห้าปีแล้วยังไงผมว่าปีที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบไอคอนสยามก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไอคอนสยามและการพัฒนาของไอคอนสยามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไอคอนสยามนะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วในไอคอนสยามเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตยังไงฮะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น
จำแทนไม่ได้แล้วจำผม
เป็นเป็นความท้าทาย
เอาไปเข้าไปเม้น
ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ลงไปทำอะไรหลายอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายอย่าง
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
ลงไปแล้ว
อ่า
จนพีพีจนบิวกิ้นบอกเบาๆหน่อย
ทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องการอะไร
ไม่ให้ใครมา
perform ยังไง
อ่า
อะไรเรา ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเราก็ได้ได้ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดู
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มัน ให้มันพิเศษสมกับสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละคือคนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้ว เราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้าน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีน
ครับ
ซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนซีนวิวเหรอฮะ
ที่อยู่
อะไรคือซีนวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
ภาพวิวหนู
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
เอ อ
ครับมา
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่ เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
สะพานก็
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
อ้าว
ซ้อมตอนไหน
เออ
ซ้อมหลายตอนมากพี่ขอฟ้องเลย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
แล้วเขาจ่ายเป็นอะไรลูก
เขาจ่ายไปอะไร อ้าว
อ่า อ่า
หรือว่าก้อนก้อนนั้นที่เขาก้อนนั้นคือ
ยังไง เอออ่ะคิดคิด replay
หรือเลดีเลยป่ะ
หรือว่า
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ว วันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
อ่า
เรียกอะไร
ฟรีก็ได้
เพราะถ้าวันเพราะถ้าวันนั้นพี่พีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาปล่อยหอมปุ๊บก็จบ
เออ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
เราโดนลักเราโดนลักขโมยนะพี่พี่เนาะ
ใช่มาขโมยแบบจูบแรกของหนู
เออ อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจูบคืนพี่อนุญาต
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
เออ
จังจังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
ก็ก็ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
อ๋อตกใจนิดนึง มันก็ตกใจโถ
อ่าหลายหลายหลายคนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
แหม
เออเขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
รอบนี้ ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
ถ้าถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลยนะลูก
เออ
แล้วพี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่า
อ่ะเอาคืนมา
เฮ้ย
ต้องให้ไอคอนสยามเขา
อ่า
อ่า อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
อ้าวเอาเสียตั้งแต่วันแรกเลย
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออ
อ้าว
เออวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกนะพี่ว่า
ก็พีพีแหละบิวอะ
อืมอ่า
พีพีเขาเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
ที่ที่อะไรมาทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกทุกวันเลยครับหมายถึงว่าพอเนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกันใน ในในบริบทหรือว่าในในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปไปทัชความรู้สึกเรา
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่อ่ะ
เข้าไปซับไหม ถ้าจริงเหรอพี่ร้องก่อนเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบเหมือน
อ่ะไหนพูดซิไหนพูดซิ
อ่าอ่า
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามาก
อืมอย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กันเป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
เออคอนเสิร์ต
ๆบิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิกลากนะเราดูหน้าด้วย
อะไรนะ พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่กันไหม
คอนเสิร์ตมีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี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  พีพี พีพีตอบดีกว่าให้พี่เพราะเพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่า
ฉะนั้นฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
อ่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
แต่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้วปวดหัวแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบสามสี่ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
อ่า
เออปวดหัว
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
เอออ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามตามตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าถ้าถ้าเขาอยากโอ้ อะไรนะ
ปวดหัว
ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม
เออ
happy ทำอยู่แล้วแล้วก็
เออ
อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
เออคิดโชว์เวลายังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งชงสิ
อ่า
รอพีพีรอพีพีครับ
แปดสิบเพลง
ว้ายกี่วันหนู
แต่ถ้าแต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะอะไรเพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
เออ
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางแบงค์ไว้ก่อนมาช่วงกลางปี
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผมมาง่าย
เออ โอ้โห
พี่พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
อะไรนะ
อ่ะพี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงานไงอ่าเป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
อ่า
เออ
แต่แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
จะมีคนดูหรือเปล่าครับ
เออ
เออแต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเดอเออ
อ๋อ
ราชวังราชมัง
ราชวัง ราชวัง
ราชมังราชมังไหวไหม
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผมอ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
แต่ที่สลิงก็เยอะมาก
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะอ่ะพีพีนิดนึง
อ่ะพี่พี่สายอีกหนึ่งเรื่อง
คุณแม่
ที่เมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเราที่แบบ
ครับผม
คุณนายได้กับ วางแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวาน
อืม
อืมเอาจริง
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่จริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ
อืม
check up คุณแม่ทุกๆแบบสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังก็ยังด่าหนูได้อยู่
เออกับกับ
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำจำกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
ก็คือช่วงนี้เวลาก็คือต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ Facebook อะไรพวกอะไรพวกนี้ไปด้วยแหละโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยก็คือตัว autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง
อืม
memory บางอย่างของเขาไปด้วย
อืม
เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจ
พอ
สบายใจ
เออสบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมันมัน
อือหือ
active จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยก็เออดีใจมากๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
จำบิวกินได้ไหมครับ เออ
อา
จะมีขึ้นให้กำลังใจตลอดเวลาเลยไง
ก็ ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง อ่า คุณแม่เขา แล้วก็ตัวพีพี แล้วก็คุณ คุณปะป๊าพีพี แล้วก็พี่สาวพีพี อะไรเงี้ย ผมว่าจริงๆแล้วเป็น เป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ย เพราะเวลา เวลามีปัญหาอะไร หมายถึงว่าเรา เราก็ช่วยกัน
อืม
หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร ผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้า
อืม
ถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผม
อืมพี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบโอ้ไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้ยังกินอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายเครื่องช่วย
อ๋อ
อ่า
หายใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพ
อืม อืม
แล้วคุณหมอก็สั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนตะลอนใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
อืม
โอเคนะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ